เป็นไงบ้าง พี่ถามความรู้สึกหน่อย หลังจากที่เรามาเสียเหงื่อกับตรงนี้แล้วได้ฝายอันนี้มารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจครับ
ภูมิใจ <laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ แต่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้ทำแบบ
<laughs> เหรอ แล้วได้ทำกันหลายฝายไหมคะ หรือว่าเฉพาะตรงนี้
สองฝ่ายครับข้างบนด้วยครับ
สองฝายข้างบนกับตรงนี้ อืม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลงหน่อยนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ
ก็ดีค่ะ แล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย เอ่อ ทำให้พื้นดินมันชุ่มน้ำขึ้น แล้วก็ชะลอน้ำได้มากขึ้นค่ะ
<laughs> อืม
ก็เป็นแรง เป็นแรงเล็ก ๆ แรงหนึ่งที่สามารถช่วยได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจ
อืม
<chuckles>
ค่ะ ค่ะ และในวันนี้ภารกิจทุกอย่างก็ได้ดำเนินมาเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เรามาพูดคุยกับอาจารย์กันบ้างค่ะว่า อ่า ภาพรวมของกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
อันดับแรกเลยประทับใจมากนะเพราะว่าหลายหน่วยงานเหลือเกินที่มาร่วมกันในวันนี้เนาะจากเจ้าภาพหลักของกมนนะที่ภายในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยแล้วก็มีหน่วยงานของน้องๆทหารจากหลายๆทางตั้งแต่ที่หน่วยเก้านะศูนย์เก้าตรงลาดย่าด้วยแล้วก็ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลลุ่มสุ่มก็มีเครือข่ายแม้ทั้งรวมทั้งมหิดลด้วยเนาะเพื่อนมหิดลก็อีกตั้งร้อยกว่าชีวิตแล้วก็ทางศิษย์เราร่วมกับชาวบ้านแล้วก็มีทางกศนมีทสปชอะไรเงี้ยเยอะมากเลยค่ะเมื่อเช้านี้ก็ถ้าเห็นภาพก็จะเห็นเนาะว่าสามน่าจะเกินสี่ร้อยกว่ากับห้าร้อยอะนะ
ค่ะ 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 อืม
ถ้าภาพรวมพี่ๆทหารด้วยนี่ก็คงจะห้าร้อยกว่าด้วยอะภาพมันก็แน่นตรงนี้เลยแล้วก็โหทุกคนอยากอยากทำอะสภาพการพอเปิดปุ๊บทุกคนอยากทำเพราะวันนี้เป็นวันฉัตรมงคลเนาะอยากถวายเป็นราชพลีอยากจะเป็นเพื่อในหลวงของเรานะเพราะพ่อหลวงที่เป็นตัวต้นท่านเป็นคนทรงคิดเรื่องนี้เพราะท่านเป็นวิศวกรน้ำท่านพูดว่าจะทำยังไงที่จะช่วยจัดการน้ำท่านก็ทำเรื่องฝายน้ำล้นที่เราเรียกกันเช็คดงเช็คแดมหรือฝายน้ำล้นฝายชะลอน้ำหรือฝายแม้วอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ต้นคิดในเรื่องของ ค่ะ อืม ค่ะ ก็คืออย่างที่เราเห็นกันอยู่นี้
อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นการที่ต้องมองว่าอย่างอันนั้นเป็นไม้ไผ่เนี่ยก็จะเป็นการชะลอตะกงตะกอนทั้งหลายแหล่ที่มาขักดักเอาไว้ที่แรงปะทะน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะดักตะกอนด้วย
ค่ะแล้วก็ทำด้วยความถี่ตามโค้งของของตัวร่องน้ำหรือลำธารนะคะก็จะเป็นตัวที่เป็นระยะห่างกัน สิบถึงยี่สิบ เมตรหนึ่งลูกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตามระดับอันใหญ่หน่อยกว้างก็เป็นเนี่ย
อืม
เยอะแต่อันเล็กก็จะเป็นฝายหินที่เรียง
อย่างที่เราเห็น ค่ะ
นะก็ก็เป็นความร่วมใจร่วมแรงที่ถ้าเป็นใกล้ๆเนาะน้องๆผู้หญิงมั่งหรือแม่บ้านนะพี่ผู้หญิงก็จะทำเรียงตรงนี้พี่ทหารก็ปีนขึ้นไป
อา
ขนแซะหินงัดลงมานะก็เรียงกันเออเป็นภาพที่ประทับใจอะฮะว่าเออ
<chuckles> ค่ะ
คนเราแค่สองมือเนี่ยมันถ้าจะคิดจะทำอะไรสักอย่างให้เป็นประโยชน์เนาะมันสามารถทำได้อะแล้วก็แสดงพลังให้เห็นจริงๆวันนี้
อืม
ถ้าเท่าที่ที่รังสิตเราเองทำนี่นะน่าจะร่วมยี่สิบนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเพราะน้องน้องหนึ่งกลุ่มก็สามถึงห้าฝายนะแล้วก็ทำไปออกไปแล้วก็มีการที่อ่าบางคนเดินมันป่าเนาะน้ำมีทางแยกลำธารไปอ่ะตามอันนี้มาอันนี้ว่านี่มาเอาเห็นเห็นนักศึกษาเหมือนกันอ้าวเด็กๆวัยรุ่นเหมือนกันอ่าไปถึงเอ้าเป็นมหิดลอีกเจ็ดสิบแปดสิบคนก็ช่วยกันทำงั้นอีกสองสามฝายอย่างเงี้ยก็เป็นที่น่าชื่นใจว่าแค่สตาร์ทจริงๆตอนเก้าโมงเก้าโมงกว่ามาถึงเที่ยงเป้าหมายที่ตั้งว่าจะถึงบ่ายสองบ่ายสามเสร็จอะ
อา ได้อ่า เรา ตามกันไปค่ะ อืม อา เสร็จ
เออจากที่ว่าแปดสิบเอ็ดแล้วก็ทำไปว่านี้เป็นสายสาธิตไปสองฝ่ายก็เป็นเจ็ดสิบเก้า ก็คิดว่าอืมแปด
สรุปรวม ๆก็ประมาณเจ็ดสิบเก้า ฝาย
วันนี้เจ็ดสิบเก้าค่ะเมื่อวานนี้เขาทำไปสาธิตไปสองอันนี้เป็นตัวที่ตอนพิธีเปิดตอนเช้าเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ทำเป็นมาตรฐานหน่อยนะตรงนี้แล้วก็
ค่ะ อาตอนนี้เป็นพิธีเปิดค่ะ
อันบนสุดเมื่อกี้ที่เราปิดกัน
อืม ค่ะ
ที่แมลงเยอะๆหน่อยนะที่เรามีไม้ไผ่มาเริ่มสานนะเป็นทำเป็นจั่วทำอะไรพวกนี้ดักตะกอนก็เป็นภาพความร่วมร่วมแรงร่วมใจ
ค่ะ คราวนี้อยากให้อาจารย์พูดถึง feedback ของนักศึกษาหน่อยว่า คนที่เขา นักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมจะได้อะไรกลับไปบ้าง
อย่างน้อยที่สุดนะเห็นความกระตือรือร้นของเขาเนาะเราเห็นอย่างเราดูเด็กเด็กเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขี้เกียจไม่ได้มีทางจะตื่นเช้าหรอก
<chuckles> ค่ะ
เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าตีห้าต้องทำอาหารเองอะไรเองเพื่อต้องเตรียมว่าต้องมีพลังนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เราต้องทำให้เสร็จต้องทำร่วมมือกับชาวบ้านนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามื้อต่อไปยังไงคุณจะต้องแสดงพลังเต็มที่นะอะไรเงี้ยก็ตื่นกันแต่เช้าเลยทำอาหารเองทำข้าวต้มทำเนาะถวายพงถวายพระ
อา ค่ะ ได้มาเรียนรู้การใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งด้วย
ใช่ ได้ทำบุญด้วยนะเมื่อเช้าวันพระก็ทำถวายพระด้วยแล้วก็มาแล้วก็มามาเจออย่างนี้ปุ๊บเขายิ่งมีพลังว่าเอ๊ะเรามากันนิดเดียวเองแต่พอมาร่วมกับหลายๆหน่วยงานเข้ามาปุ๊บมันสามารถเป็นมิติที่เห็น
ค่ะ กลายเป็นพลังที่ใหญ่ขึ้นมา
เด็กๆเขาก็เราไม่ได้คิดว่าเรามานิดเดียวเองอ่ะมาน้อยน้อยเองถ้าเทียบกับมหิดลก็ต้องเยอะนะเรามาแต่เราก็เต็มจัดเต็มก็บอกว่าเมื่อคืนกระตุ้นเขาบอกว่าต้องจัดเต็มนะอะไรโอ้โหปรากฏ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ก็จัดกันเต็มไม่ไม่ไม่เหนื่อยปกติเราเห็นอยู่บางทีก็ก็เหนื่อยเหนื่อยเฉยนะในเราอยู่เราอยู่ในที่รั้วมหาวิทยาลัยแต่ครั้นมาออกสังคมจริงๆโอ้ปรากฏว่าเขาเขาสามารถทำได้ไม่ไม่น้อยหน้าใคร
อืม ค่ะ
เพราะพูดถึงว่าคนเราอ่ะมีเวลาวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน ในมิติของแปดชั่วโมงวันนี้เต็มๆวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยพวกคุณทำอะไรเต็มที่มั้ยปรากฏว่าวันนี้มาครึ่งวันเอง
อืม
สามสี่ ชั่วโมงเองตั้งแต่เช้าตีห้าวันนี้เที่ยงก็คือหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแต่เวลาทำงานจริงๆเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงเองอ่ะพอแล้วเสร็จ
พูดถึงอุปสรรคหน่อยว่า วันนี้ที่น้อง ๆ เหล่าจิตอาสาเนี่ยมาทำกิจกรรมกันตรงนี้เจออุปสรรคอะไรบ้าง
อุปสรรคจริงก็คือด้วยความที่เขาไม่รู้เนาะเครื่องมือเครื่องไม้อาจจะเตรียมมาไม่ครบเราก็เตรียมแค่ถุงมืออะไรพวกนี้มาแต่เครื่องมือหนักบางทีไม่ได้เอามาเนาะบางทีหินบางทีมันก็อยู่เป็นตัวรากของไปเจอรากหินอะไรเงี้ยมันก็ดึงนี่บางคนไม่เป็นก็ดึงเต็มกำลังเนี่ยวันนี้อาจจะเหนื่อยหลายคนอาจจะ
อืมค่ะ ค่ะ อาค่ะ <chuckles>
ไม่ไม่รู้จักเทคนิคว่าการงัดคานอะไรพวกนี้การลำเลียงมันก็เต็มที่อยากทำก็ดึงเต็มที่โหมโหมแรงโหมแรงเต็มที่เนี่ยมันก็จะทำให้อาจจะปวดเมื่อยได้นะตรงส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
อ่าการแต่งกายบางทีน้องอาจจะไม่รู้จักสภาพมาก่อนเราไม่รู้พื้นที่มาก่อนก็อาจจะไม่รู้ว่ารองเท้าเอยกางเกงเอยบางคนก็บอกขาสั้นนะมันสะดวกบางทีมันร้อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันการ
อืมค่ะ
protect เนี่ยมันอ่า
พอมาเจอสภาพพื้นที่จริงๆ
เอ่อมีน้องที่โดนบางคนบางท่านรู้สึกจะเลือดอาบ
อ่า หลายๆอย่าง โดนหินบาดอืมค่ะ
ละโดนหินบาดอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ปัญหาใหญ่อะไรเลยเพราะสิ่งที่มันเป็นออกมาเนี่ยคือเรื่องของการได้ได้ทำพลังที่เขาจะได้ทำเนี่ยมันมีแรงขับเคลื่อนมากกว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆมันก็ข้ามไปได้คิดว่าคงไม่มีอะไรก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะร้อน
ค่ะ อืม อืม ก็ก้าวข้ามปัญหาตรงนั้นมาจนได้ผลงานชิ้นสำเร็จเป็นฝายชะลอน้ำของเรา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
คราวนี้อยากจะให้อาจารย์พูดถึงหน่อยว่า เอ่อ ฝายชะลอน้ำที่เหล่านักศึกษามาช่วยกันทำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะช่วย อ่า ให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ยังไงบ้าง
จะเห็นสภาพอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันนี่มันเป็นหน้าแล้งเนาะเขาทำไว้เพื่อรองรับตอนช่วงหน้าฝน
อา ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะคะ
ค่ะค่ะ น้ำมันจะมาแรงความแรงของน้ำกระแสน้ำจะทำให้เกิดอย่างเห็นไหมโคลนถล่มมั่งอะไรมั่งน้ำท่วมบ่าน้ำเหนือไหลหลากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นชะลอขึ้นชื่อเต็มๆคือฝายชะลอขึ้นใช่ไหมคะเอ้ยชะลอน้ำใช่ไหมคะก็จะทำให้แรงปะทะของของน้ำเนี่ยมันช้าลงช้าลงช้าลงเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดไอ้อุทกภัยส่วนหนึ่งนะฮะไม่เกิดการกัดเซาะของไอ้อะไรฮะหน้าดิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืมเกี่ยวกับเรื่องน้ำ
soil erosion เดียวกันพอน้ำมันถูกขังเป็นระยะระยะมันก็เหมือนกับเหมือนเราขุดบ่อในในที่ไร่เราอ่ะมันก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงความชื้นต้นไม้ป่าไม้คืนพอต้นไม้ป่าไม้คืนมันก็จะเป็นป่าก็จะได้ระบบนิเวศที่ดีคืนมางั้นก็ต้นสายสู่ปลายน้ำอย่างที่ผลโครงการเราใช่ไหมฮะบอกว่าจากต้นสายสู่ปลายน้ำเราใช้
ค่ะ เกิดความชื้น อืมค่ะ อืม
concept นี้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวให้เห็นชัดเจนว่าทั้งระยะสั้นระยะยาวคือระยะสั้นนี้ก็คือหน้าฝนเนี้ยได้ได้รองรับและแรงปะทะของน้ำที่จะมาทำลายนะระบบนิเวศทำเกษตรกรรมทั้งหลายแหล่ในสวนสวนไร่นาพังเนี่ยเขาก็จะชะลอได้ละขณะเดียวกันก็มีการเก็บเก็บน้ำไว้ได้ขณะเดียวกันระยะยาวก็คือผืนป่าขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่มันเห็นผลทั้งสั้นกลางยาวอ่ะ
ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไหมคะ
คิดว่าบรรลุค่ะเกิน
อืม
นะเกินเพราะเราถ้าพูดถึงเราอยากได้มาเยอะๆแต่กำลังหรือเวลาจำกัดเราได้น้อยอยากให้ได้ทำมากกว่านี้อย่างที่บอกว่าอุ๊ยจะทำมาธิปไตยมันต้อง
เกินด้วย <chuckles> ค่ะ
area base มันต้องออกมาแล้วพลังออกมาแล้วมันอืมนะฮะ
อืมค่ะ
มันออกมาทีเดียวมันเห็นผลเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้เวลามากนะคะเราจัดจัดการจัดคอร์สจัดเรียนแล้วก็มาเสาร์อาทิตย์สองสามวันอย่างเงี้ยเราทำอะไรสักอย่างคิด create ออกมาแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วมัน impact กับสังคมชุมชนขนาดใหญ่นี้ได้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการประยุกต์ให้ขยายผลให้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำบรรลุค่ะ
อืมค่ะ สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมว่า เรื่องราวของการทำกิจกรรมจิตอาสา เชิญชวนให้คนที่ อ่า มีโอกาสได้ชมเข้ามาทำกิจกรรมจิตอาสาในแนวนี้กันบ้าง
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆนักศึกษาเนาะลูกรังสิตเราก่อนอันดับต้นเลยก่อนไปถึงคนหนุ่มสาวนะที่อยู่ทางบ้านนะนี่เป็นเรื่องของสถาบันการเรียนการสอนละค่ะนะเป็นที่บ้านเราก็ได้ลุกขึ้นออกมานะเรามีพลังแล้วเนี่ยออกไปสักก้าวสองก้าวยื่นมือยื่นแขนยื่นขาแล้วก้าวออกไปนะด้วยใจที่มุ่งมั่นว่าเราจะไปทำสิ่งดีแล้วก็เริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปหวังสิ่งใหญ่ๆเกิดมาเป็นมรรคผลทีเดียวไม่ได้มันต้องเริ่มจากตัวเราเองก้าวออกไปแล้วมันก็จะเกิดผลที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหินแต่ละก้อนแต่ละก้อน ต่างที่ก็ต่างอยู่มุมนั้นมุมนี้แต่พอมาจัดระบบให้มันดีมันสามารถทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ได้
ค่ะ
ดังนั้นขอเชิญทุกๆคนเลยเข้ามาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมนะให้ให้บ้านให้เมืองให้ระบบนิเวศให้ป่าให้โลกถ้ามันจะพูดถึงในระดับโลกก็คือเรากำลังเห็นชัดเรื่องของโลกร้อนในเพราะยิ่งพื้นที่ที่เรามาวันนี้มันเป็นเขตเงาฝนนะ
อืม
rain shadow เนี่ยเป็น มาจากกรุงเทพฝนตกปะทะอย่างแรงพอมาถึงเมืองกาญก็เป็นเหมือนจะมีฝนนะแต่มันมันไม่ไม่ไม่มีอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อย่างเงี้ยมันบางทีก็จัดการยากงั้นเราต้องช่วยกันอะถ้าเราเข้าอกเข้าใจแล้วก็เอาภูมิความรู้อันนั้นไปช่วยดังนั้นจะเป็นแพทย์พยาบาลสังคมนิเทศนะรัฐศาสตร์นวัตหรืออะไรพวกนี้ทำได้หมดฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ไม่มีขีดจำกัด
ไม่มีกิจกรรมเมื่อกี้น้องๆชาวบ้านโรงเรียนปิดเทอมลูกหลานแถวนี้ยังมาช่วยเลยดังนั้นขอมีใจ
อืม อืม
ขอมีใจแล้วคิดว่าเราทำความดี
อืม
นะก็แค่นั้นแหละค่ะมันไปได้เชื่อมั่นว่าพลังเล็กๆมันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้คิดว่าเช่นนั้นก็เชิญทุกคนเข้ามามาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับพิมพ์และคุณผู้ชม อีกทั้งยังพามาทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมแบบนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะ งานอาสาหรือการมีจิตอาสาเพื่อมาทำประโยชน์ให้กับสังคมเช่นนี้นั้น หลายๆคนอาจมองว่าการที่เราเป็นผู้ให้ คือการที่เราจะต้องสูญเสียประโยชน์ไปหรือเปล่า แต่การให้ในแง่ของกิจกรรมด้านจิตอาสานั้น ไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณผู้ชมเข้าใจนะคะ เพราะกิจกรรมเหล่านี้เองก็ยังเป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจเราจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในสังคม และสิ่งสำคัญที่สุด ที่น้องๆเหล่าจิตอาสากลุ่มนี้จะได้รับกลับไปก็คือ ความสุขจากการเป็นผู้ให้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ รายการศาสตร์ศึกษาและพิมพ์ศศิพิมพ์ขวัญข้าว ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ